ดูเครื่องรางครับ นะชุดนี้เดี๋ยวจะแบ่งให้แบบ สบายๆมีอะไรกันบ้าง มาดูเลย เอาเป็นชิ้นๆไปเลยมา โอเค ขอวางกล้องก่อน มาเริ่มกันที่ชิ้นแรก ถุงเขียวเหนียวซับ คุณแม่บุญเรือน มีอะไรบ้างในถุงมาดูกัน นี่เนาะ ถุงนี้ไปเจ็ดร้อยครับบอกราคาก่อนเลย ข้างในถุง มีเบี้ยครับหอยเบี้ยหนึ่งตัว อันนี้อะไร เป็นพระเนื้อผงนะครับ กับเหรียญ พระเนื้อผงกับเหรียญ เป็นพระเนื้อผงหนึ่งองค์ หลังยันเนาะ เหรียญ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ มีโค้ดด้วย ตอกโค้ด อวแล้วก็บางพลัด มาด้วยกันไปทั้งถุงเนี่ยเจ็ดร้อยบาทครับ มีเบี้ยแล้วก็มีสีขาวๆนี่น่าจะเป็นพวก เม็ดพระธาตุนะ เนี่ยครับ สีขาวๆเนี่ยเป็นเกล็ดๆ ชุดนี้ เจ็ดร้อยบาทครับพร้อมส่ง นะ ถุงเขียวเหนียวซับ เป็นไม้คูนะครับ ลายจะแค่ขบฟันหลวงปู่ภูนะครับ ความยาว ยาวสามนิ้วครับ เดี๋ยวแบ่งให้สบายๆกระเป๋า สามนิ้ว โตก็ประมาณสองเซน อันนี้มีสองห่วง ไม้คูพวกนี้จะอุดผงนะครับ อุดผงด้านนี้ หัวท้าย บางทีก็บรรจุผงไว้ข้างในด้วยนะ แต่ข้างในเราคือเรา เราไม่รู้ไงไม่เห็น ไม้คูชิ้นนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ พร้อมส่ง ลักป่านเก่าครับ ลายนี้ไม่ค่อยเห็น จะเห็นแต่แบบเป็นลายเชือกธรรมดา ไป หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ เบี้ยแก้ครับ ตลอดวิ่งอยู่ครับ เม็ดนี้ผมแบ่งให้แบบ สบายๆนะไปเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยพร้อมส่งครับ เม็ดใหญ่ หลวงปู่รอดนะครับ สี่ สามคูณสี่เซนนะครับ ไปเจ็ดร้อยพอ แหวนพี่รอด พี่รอดแขนครับ หลวงพ่อม่วง เส้นผ่านศูนย์กลางข้างในนี่ สามจุดห้า นิ้วครับ ใหญ่อยู่ ดูตรงส่วนที่เป็นพี่รอดนี่ สองนิ้ว หัวแหวนนะ สองนิ้วคูณ สี่นิ้ว ใหญ่ สูง สี่นิ้วครับ ไป หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ พอ อ่ะ พันสอง อันนี้ก็เป็นไม้คูหลวงปู่ภู เล็กๆ เม็ดนี้ไปเก้าร้อยครับ ขนาดความยาว สาม เซนนะครับ โต สอง เซน มีหูห่วงเรียบร้อย เอา เก้าร้อย พอ แบ่งไปครับ ขึ้นคอแขวนได้เลย เท่ดี เก้าร้อย บาท เป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อแดงพร้อมผ้ายัน วัดเขาบันไดอิฐขนาด สองนิ้ว สองคูณสามนิ้วครับเอาไปเจ็ดร้อยครับ พร้อมผ้ายัน นะ เอาไป เจ็ดร้อยบาท อันนี้เป็นไม้คู หลวงพ่อทานะครับ มีจุกนะมีจุก วัดพะเนียงแตกมีสาย สายนี้ไม่ตัด แล้วก็มาเข้ากับ มาเข้ากับหมากทุย ขนาดประมาณ สามเซนนะครับโต ใหญ่อันนี้ ยาวก็สองนิ้วครับ สองนิ้ว นี่เป็นหมากทุย สายมันจะยาวมากเนี่ย สายมันจะยาวแบบนี้ แล้วเขาก็ทำหัวหมากมาคล้องสาย เข้าใจว่าน่าจะเอาไว้ สมัยก่อนน่าจะไว้แขวนคอ ออกศึก ทหารเนี่ยแขวนคอนี่ไงเป็นเหมือนเป็นสร้อยเนี่ยมาคล้องด้วยกัน แขวนคอลุย สายนี่ ยาวประมาณโหเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณแปดนิ้วอะ สิบหกนิ้วอะสาย ชุดนี้ ปล่อยไปชุดหนึ่งแล้วนะอันนี้เม็ดใหญ่กว่า ชุดนี้ขอสอง Shopee ซะดัง <laughs> ขอสองพันแล้วกันครับชุดนี้ สองพันบาท ลืมปิดเสียง หัวนี้ผมว่า มันก็น่าจะเป็นหมากทุยเนาะ หรือว่าเขาทำแค่หัวล็อกตัวนี้ไว้เฉยๆ เอาเป็นว่าชุดนี้เอาไปสองพันนะครับอ่ะ จบ หลวงพ่อโชติวัตโนครับ เป็นลูกอมถักเชือก ไปเก้าร้อยครับพร้อมส่ง บางคนก็ไปเล่นเป็นหลวงปู่ยิ้มนะลูกอมหลวงปู่ยิ้ม มีเชือกเป็นสาย เท่ดี หัวนี้ก็ประมาณ สองจุดห้า เซน ความยาว ทั้งสายเลยก็ สาม สามนิ้วประมาณสามนิ้ว สุดๆ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อจงนะครับวัดหน้าต่างนอก จะมีตะกรุดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอก จะมีตะกรุดทั้งหมด เก้า ดอก แต่ละดอกนี่ความยาว สองนิ้วครึ่งครับ สองนิ้วครึ่ง เก้า ดอก ความยาว สองนิ้วครึ่ง แล้วก็จานทุกดอก มีจานทุกดอก เป็นเนื้อทองแดง จานทุกดอก ชุดนี้ ตะกรุดเก้าดอก เบาๆเนาะ เอาไป สองพัน พอครับอ่ะ ใครชอบตะกรุด ตะกรุดเก้าดอกนะครับหลวงพ่อจง สองพัน บาท เอาไป ต่อไป เป็น เชือกคาดเอว หลวงพ่อโชตินะครับ ความยาว อันนี้เป็นลายตะขาบไฟ ความยาวของเชือกเดี๋ยวผมวัดกัน วัดยันหูห่วงเลยนะ ความยาว สิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก โดยความยาวประมาณนะครับ โดยรวมประมาณ สี่สิบ นิ้วครับ เอวผู้ชายหุ่น slend slender ก็น่าจะใส่ได้เนาะ สามหก สามแปด สี่สิบ ใส่ได้อยู่ คาดเอวเลยครับ เส้นนี้ได้ สองพันห้าร้อย บาทครับ เดี๋ยวผมม้วนให้มันดูเล็กๆหน่อย เล็กนะ ลายตะขาบไฟนะ เขาเรียกลายตะขาบไฟลายแบบนี้ ส่วนมากไม่มีใครเอาไปฆ่านะครับ <laughs> เอาไป เอาไปขึ้นหิ้งนะ ทำหิ้งเครื่องรางแล้วก็เอาไปไว้บนหิ้งนะ บางคนก็บอกเล่นเป็นของหลวงพ่อม่วงนะ แต่มีหลายเกจิครับที่ทำหลวงปู่บุญยังมีนะครับสายสาย คาดเอว หลวงปู่ยิ้มหลวงพ่อม่วง หลวงพ่อโชติ อันนี้เอาไป แบ่งแล้ว ป้ายรายการต่อไป ศาสตราวุธ เป็นมีดหมอครับเล่มใหญ่อะเล่มเล่มนี้ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ความยาวรวมด้ามนะ เก้านิ้วครึ่งครับอันเนี้ยเก้านิ้วครึ่ง ยาวมาก เก้านิ้วครึ่ง ลายหน้าเกี้ยวนะครับ เฉพาะใบมีดนี่ก็ ห้านิ้วครับ ใบมีดก็ห้านิ้วแล้ว เป็นลายหน้าเกี้ยวนะ เล่มนี้ สองพันห้าร้อย บาทครับ เป็นไม้ทั้งคู่นะทั้งฝักทั้งปอก เป็น สองพันห้าร้อย ครับเก้านิ้ว เห็นแต่เล่มเล็กนะอันนี้เล่มใหญ่ ด้ามไม้ แล้วก็ต่อมานี้เป็นพระขันครับ มาพร้อมกัน เป็นพระขันอันนี้พระขันหลวงพ่อเดิม ด้ามไม้เหมือนกันอันนี้จะเป็นเหลี่ยม อันนี้เป็น ด้ามแบบเรียบๆนี่ด้ามเป็นเหลี่ยม เป็นพระขัน โอ้อันนี้คมคมทั้งบนทั้งล่างเลย ปกติพระขันจะจะแหลมอย่างเดียวนะอันนี้มีคมด้วย ราคาเท่ากันครับ เอาไป สองพันห้าร้อย บาทครับ ความยาวใบมีด ห้านิ้วเหมือนกัน ความยาวทั้งเล่ม ยาวรวมด้าม เก้านิ้วครึ่งเหมือนกันครับ สองเล่มเนี่ยเล่มละ สองพันห้าร้อย บาทครับ เดี๋ยวดูใบมีดจะชัด อีกด้านหนึ่ง นี่คม มีคม คมขึ้นตั้งแต่ตรงนี้นะ ยังไม่คม ด้ามจะเหลี่ยมๆ เป็นปอกมีด เป็นไม้ทั้งคู่อันนี้สายรัดมีเหมือนมีเส้นทองแดงนะ ตรงกลาง สองพันห้าร้อย เท่ากันครับ เสียวจังเลย <laughs> ปืนผ่าหน้าไม้ได้ไม่กลัวนะมือมีดนี่มันน่าหวาดเสียวนะ ปิดท้าย เป็นผ้ากาบนะฮะผ้าขาวม้าหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคครับผืนนี้ ไม่ได้กางนะมีทองปิดแล้วมีสายสิญจน์ปิดอยู่ ผืนนี้ผมว่าก็จะน่าจะ จะใหญ่พอสมควรนะนะ นี่พับกี่พับเนี่ยหนึ่ง หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก หกพับอะ เอาวัดข้างหน้าเลยหน้ากว้างไงคำนวณเอา เขาพับก็ประมาณหกนิ้วอะ หกนิ้ว โอ้ใหญ่อะเนี่ยหกนิ้ว พอๆกับผ้าขาวม้าเรานั่นแหละ ความยาวที่เขาพับฝั่งนี้ สิบเอ็ดนิ้ว สิบเอ็ดนิ้วกว่า ผืนเนี้ย ผืนเนี้ยเอาเลขให้สวยอ่ะ เก้าร้อยบาทพออ่ะวัดช่องแค ไป เก้าร้อยบาท อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยนะครับ ตะกรุดโทน ความยาว ห้านิ้วครับดอกนี้ห้านิ้ว เป็นสามกษัตริย์ทองแดง ตะกั่วแล้วก็ทองเหลือง แล้วก็มีเม็ดลูกสะกดด้วย ลูกสะกด มีต่อโค้ดไว้ด้วย ห้านิ้วดอกนี้ มีโค้ดอีกฝั่งหนึ่งเป็นโค้ดนะ ห้านิ้ว เจ็ดพันห้าครับอ่ะ แบ่งไป